ทำในนี้แต่ไม่ทันแล้วครับ เฮ้ย สลัด
อย่าทำให้เขาตกใจนะ
ไข่ไปหมดแล้วเหรอ โอ้โห คอนเทนต์จัดๆ ตื่นเต้นเลยกู สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอาร์ม SING NUEA นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตกุ้งนะครับจาก คลิปที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับ ก็กลับไปดูในคลิปที่แล้วได้เลยนะครับ ที่ผมผสมกุ้งไปนะครับ แล้วก็วันนี้ครับมีข่าวดีจะมาบอกครับ นี่กุ้งที่เราผสมท้องแล้วนะครับ ตอนนี้เเขา ทำไข่แล้วฟักไข่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้ดูว่าเขา ไข่ไปถึงไหนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันดูว่าที่ที่นี่มีอะไรบ้าง แล้วก็มีแม่หลิวตัวที่ผมเคยถ่ายนะครับ แม่หลิวร้อยนะครับ ตอนนี้ฝ้าเริ่มมาบางๆแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูนะครับ แต่วันนี้ข่าวดีที่สุดคือกุ้งผมไข่แล้วครับ โอเคครับ อันนี้นะครับเป็น บ่อกุ้งที่ผมทำให้เขาไข่ในนี้นะครับ ตอนแรกผมจะเอามานี่ ทำในนี้แต่ไม่ทันแล้วครับ เขาไข่ไปแล้ว เดี๋ยวขอปิด ปิดออกก่อน นี่ปิดออก <coughs> โอเค ค่อยๆเปิดนะครับ อย่าทำให้เขาตกใจนะ เฮ้ย สลัด เขาเขาสลัดก้ามทิ้ง เดี๋ยว อันนี้ผมก็กำลังมาเปิดดูนะ ในวันนี้นะครับ เขาสลัดก้ามทิ้ง ทำไมอ่ะ ไข่ยังอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย อย่าทำให้เขาตกใจนะ
อย่าทำให้เขาตกใจนะ
ไข่ไปหมดแล้วเหรอ เปว โอเคครับทุกคน เมื่อกี้ผมตกใจมาก ผมก็เลยนึกว่าเขาสลัดไข่ไปแล้ว เพราะว่าเขาไม่งอหาง แล้วเขาก็ ทิ้งก้าม นี่ นี่เขาทิ้งก้าม ผมก็เอ้า สรุปเขาสลัดไข่เหรอ สรุปว่าไข่ยังอยู่ทุกคน โอ้โห คอนเทนต์จัดๆ ตื่นเต้นเลยกู มา มาดูกัน นี่ครับไข่เขายังอยู่นะ นี่ เห็นไหมครับทุกคน ไข่เขายังอยู่ ยังอยู่ดี โอเคลูกไม่กวนแล้ว ไป ค่อยๆปล่อยด้วย แต่ไข่เขาโอเคแล้วนะครับ น่าจะไม่สลัดแล้ว เพราะว่าไข่ดำแล้ว นี่ นี่เอาออกไป นะครับ เหลือก้ามเดียวแล้ว โอเค นี่ ตื่นเต้นเลยเมื่อกี้ ไป <laughs> นี่เรียบร้อยครับ แล้วก็มาอัปเดตแม่ แม่หลิว โอเค ไป มาแล้วครับ นี่คือแม่หลิวนะครับ แม่หลิวยังไม่ได้ผสม นี่ ยังไม่ไข่ เอ้ย ยัง ยังไม่ฝ้า นี่ฝ้ามาบางๆ ก็ เดี๋ยว ขอเก็บ แล้วก็เช็คตัวผู้ที่เราจะผสมนะครับ ว่าเขา ไปถึงไหนแล้ว จะลอกคราบไหม นั่น นี่ อุ้ย ยังแข็งแรงสมบูรณ์ เม็ด เม็ดก็ยังไม่มานะ นี่ นี่ เม็ดก็ยังไม่มา ก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์ครับ เก็บ แต่แต่อันเนี้ยตกใจมาก นี่ ตัวยุ่ง ว่าไง อันนี้เป็นแมวสกอตติชโฟลด์นะครับ หูตั้ง โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อครับว่าเขาจะเลี้ยงลูกได้นานเท่าไหร่ นี่เป็น สีน้ำเงินสวยมาก โอเคครับ สำหรับใครที่คอยติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ ใครที่รอลูกกุ้งหรือว่ารอกุ้งแจกไว้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าชุดนี้ลงเดินเสร็จแล้ว หรือว่าพร้อมผมก็จะ แจกด้วยนะครับ สำหรับคนที่ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ